วัยรุ่นกลัวฟันเหลืองกังวลกลิ่นปากใช้ยาสีฟันเจเดนหลอดเขียว
เจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ วัย50บวก มีปัญหาเสียวฟัน
ใช้ยาสีฟันเจเดนหลอดชมพูเจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
อุ้ยผมขาด
หลุดร่วง
ปัญหาผมขาดหลุดร่วงพุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลยเพราะสกัดจากสมุนไพรถึง7ชนิดช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวยมีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
มันซ่อนร้ายนะบุหรี่ไฟฟ้า ทำสมองพัฒนาช้า
ยอมแลกปะ
วันนี้อาหารไทยจานเดิมจะอร่อยกว่าเดิม
จานเดิมเติมคาร์เนชั่นรสครบครันนุ่มนวลนัวยุคนี้ยุคไหนต้องมีนมข้นจืด
แค่เติมนมข้นจืดคาร์เนชั่นเมนูอร่อยจานเดิมนวลนัวกว่าเดิม
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนก็ใช้และติดใจทั้งแม่บ้านน้องคำสั่งเชฟอย่ายังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
กล้าเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงครับ ผมรับไม่ได้
อาหารเช้าพร้อมแล้วครับที่รัก
กะทิอัมพวากะทิแท้100%ขาวเข้มข้นหอมแตกมันเหมือนกะทิคั้นเอง กะทิอัมพวาขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
ง่วนงางวนแงง่วงเหียดเหนียวงาง่วนง่วนตรูกุ๊ก
เฉียงชี้ชัดชดช้อยชะมดชะม้อยเชียงเชียงตรูกุ๊ก
เอาเกลือหิมาลัยมาฝาก
ในง่วนเชียงขวดนี้ก็มี
ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียวตราง่วนเชียงมีเกลือหิมาลัยง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย
โอ้โหร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
ชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะต้องลอง
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไป คุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ ความสำเร็จและคุณคือสิ่งเดียวกัน Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4